จงเป็นมิตรกับความล้มเหลว โอ้คำนี้ฟังดูแล้วแปลกๆเนาะใช่ค่ะ จงเป็นมิตรกับความล้มเหลว คุณลองคิดดูนะคะ ในชีวิตของคุณน่ะ คุณผ่านความล้มเหลวมากี่ครั้ง มันตายไหมไม่ตาย แล้วถ้าคุณผ่านมา คุณแกร่งขึ้นในทุกครั้ง คุณอาจจะรู้สึกเฟลในตอนที่คุณอยู่ในจุดของความล้มเหลว แต่พอคุณมองผ่านไปแล้วคุณมองกลับมาณปัจจุบันน่ะ คุณเรียนรู้จากความล้มเหลวในทุกครั้งเลย คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ เจอความล้มเหลว ความผิดพลาดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้ง แต่ mindset และความคิดที่มีต่อความล้มเหลวนั่นนะคะ มันเป็นตัววัดว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน บางคนเจอความล้มเหลวหนึ่งครั้งแพ้เลย ไม่นะคะ ไม่เอาค่ะ การล้มเหลวในแต่ละครั้งมันสอนให้เราอะรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ดีตรงไหน สิ่งนี้มันไม่เหมาะกับเราตรงไหน ทุกๆครั้งเลยค่ะ ถ้าเรายังอยู่ในจุดของการกลัวความล้มเหลวนะคะ เราจะไม่กล้าลงมือทำอะไร ถ้าเรายังอยู่ในจุดของการล้มเหลว เรากลัวการล้มเหลวนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดนี่ แต่โลกใบนี้มันไม่ได้หมุนด้วยการคิดอย่างเดียวนะคะ มันหมุนด้วยการลงมือทำยิ่งเราลงมือทำยิ่งเราเจ็บบ่อยเท่าไหร่ แล้วเราไม่ได้กลัวมันอะ สิ่งนั้นมันจะเป็นมิตรกับเรา แล้วเมื่อเราเป็นมิตรกับมันนะ เราไม่กลัวมัน มันจะสอนให้เราก้าวข้าม ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเราสามารถเป็นคนในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยของคนบนโลกใบนี้ที่สามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้ ที่สามารถที่จะเป็นมิตรหรือไม่กลัวกับความล้มเหลว กลัวกับการผิดพลาด เพราะคนส่วนใหญ่มัน safe zone แล้วยิ่ง safe zone เราก็จะอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วถามจริงๆ ยุคนี้ มี safe zone จริงๆหรอ ปลอดภัยจริงๆ หรือ ความมั่นคงจริงๆ มันเหมือนยุคก่อนเหรอคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ การที่เราจะประสบความสำเร็จ การที่เราจะก้าวล้ำไปอีกจุดหนึ่งอะ เราต้องเจ็บให้เยอะ เราต้องผิดพลาดให้เยอะ เราต้องเรียนรู้คู่มือที่เราสร้างด้วยตัวเอง นั่นคือคู่มือที่มาจากความล้มเหลว ดังนั้นอย่ากลัวมัน จงเป็นมิตรกับความล้มเหลวซะ